อาร์เซนอลเดินหน้าเสริมทัพต่อ เล็งดึงเอเซ่ โรดรีโก้เติมแกร่งก่อนเปิดซีซั่น แม้จะทุ่มเงินเกือบ สองร้อย ล้านปอนด์คว้าสตาร์ใหม่หลายรายในซัมเมอร์นี้ แต่ผลงานในช่วงปรีซีซั่นยังไม่น่าพอใจ ล่าสุดพ่ายคาบ้านต่อเบียร์เรอัลครับทำให้มิเกล อาร์เตต้าออกมาตำหนิฟอร์มลูกทีมอย่างหนัก และต้องการเสริมทัพเพิ่มอีก สอง ตำแหน่ง เป้าหมายแรกก็คือเอเบเรซี่ เอเซ่ปีกตัวเก่งของคริสตัลพาเลซซึ่งมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบแปด ล้านปอนด์ที่เพิ่งหมดลงไปครับทำให้ปืนใหญ่นั้นหวังที่จะต่อรองราคาลดลงมาอีก เนื่องจากนักเตะเหลือสัญญาอีก สอง ปีกับต้นสังกัด ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือโรดริโก้ครับแนวรุกทีมชาติบราซิลของเรอัลมาดริดที่มีข่าวว่าไม่อยู่ในแผนการทำทีมของชาบี อลอนโซ โดยอาร์เซนอลครับตั้งเป้าที่จะขอยืมตัวมากกว่าที่จะซื้อขาด ดีลทั้งสองยังอยู่ในขั้นการเจรจาครับแต่หากสำเร็จอาร์เตต้ามั่นใจว่าจะช่วยเพิ่มศักยภาพให้ทีม และพร้อมลุ้นความสำเร็จในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก